ครับ จนถึงณโอกาสที่จะสร้างยอดเจดีย์ทองคำนู่นแหละครับ ครับใช้ทองคำถึงแปดกิโลกรัมด้วยกันนะครับ ก็อันนั้นก็จะเป็นมหาบุญใหญ่นะครับ จะบุญใหญ่กว่านี้นะครับ แล้วก็มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาจาก ทั่วประเทศไทยนะครับ ทุกสารทิศนะครับ ก็จะมาอนุโมทนาบุญกันในวันนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่จะร่วมบุญใหญ่นะครับ ก็ติดตามข่าวนะครับ ทาง Facebook นะครับ ทาง YouTube ไว้นะครับ ทาง ช่องของ องค์หลวงตาพระมหาบัวยันสัมปันโนนะครับ วัดป่าบ้านตาด ช่อง Facebook ของวัดป่าดอยรับงานะครับ ครับท่านมาข้างหน้าครับ เพราะว่าหลวงพ่อไม่งั้นหลวงพ่อถ้าไปด้านข้างหลวงพ่อจะเอี้ยวตัวนะครับรบกวนมาให้ทางทางด้านหน้าหลวงพ่อนิดนึงนะครับ หลวงพ่อจะได้รับ
ใช่ใช่มาตรงตรง
จะจะได้รับจาก
ตรงหน้าท่านเลย
มือของหลวงพ่อนะครับ มาด้านมาให้ตรงหน้าท่านเลยครับ เดินตามกันมาแล้วก็มาให้ตรงหน้าท่านครับอ่าโอเคครับ นั่งไม่ได้ไม่เป็นไรครับ
คิวต่อไปนะคะคิวต่อไปรับให้มาตั้งหลักที่หน้าหลวงพ่อเลยค่ะท่านจะได้ยื่นตรงยื่นตรงนะคะ
ครับผม ครับ ครับผมมาให้ตรงหน้าหลวงพ่อนะครับ ท่านจะได้ให้ตรงๆนะครับ ครับ ครับผมขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ครับลูกศิษย์ลูกหามาเยอะนะครับ วันนี้ได้ทุกคนนะครับ ได้ทุกคน ท่านที่จะเก็บภาพก็เก็บภาพสวยๆนะครับเพราะนี้ได้จากมือหลวงพ่อนะครับ นะครับ รับรองว่าของแท้แน่นอนนะครับ ไม่มีของปลอมนะครับ เพราะได้จากมือไปนะครับ ไปให้บุตรหลานนะครับ ไปให้ เก็บไว้ที่ห้องพระหรือขึ้นหิ้งพระนะครับ กราบไหว้สักการะบูชานะครับ เป็นสิริมงคลในบ้านนะครับ ในครอบครัวนะครับ แล้วก็ท่านที่จะรับน้ำมนต์รับด้ายสายสิญจน์นะครับ ก็เชิญทางด้าน ด้านซ้ายมือนะครับ ท่านเดินต่อไปเลยนะครับ รับจากหลวงปู่ณรงค์นะครับ ครับวัตถุมงคลมีเยอะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ ข้างหลังไม่ต้องกังวลนะครับ ได้ถึงแน่นอนนะครับ มีแจกจนถึงคนสุดท้ายนู่นแหละครับ นะครับ ครับสุภาพสตรีแบมือนะครับ เดี๋ยวหลวงพ่อให้ในมือนะครับ แบมือลูกแบมือแบมือหลวงพ่อให้หลวงพ่อให้ อีกอันหนึ่งครับหลวงพ่อครับหลวงพ่อครับอีกอันเขาจะไปให้หลานครับ แบมือครับแบมือ ครับผมครับครับ ครับอันนี้ก็เป็นความเมตตาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ ที่องค์หลวงตา ก็นำพาธรรมนะครับ เมตตาธรรมค้ำจุนโลกนะครับ จนทุกวันนี้นะครับ ก็ท่านก็สามารถ ฟังเทศน์ฟังธรรมนะครับ ที่องค์หลวงตาได้แสดงไว้นะครับ ทางสถานีวิทยุนะครับ สถานีวิทยุกระจายเสียงนะครับ ซึ่ง เรามีสถานีสถานีวิทยุเสียงธรรมนะครับ ของวัดป่าดอนรับงาเองก็มีนะครับที่ เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับ รับฟังทั่วได้ ทั้งจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ มีสถานีตั้งอยู่ที่วัดป่าดอยรับงานะครับ ก็ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ทางช่อง YouTube นะครับ วัดป่าบ้านตาดนะครับ สามารถ ฟังได้ ทางช่อง YouTube นะครับ เพราะว่า สามารถชมรับฟังเทศขององค์หลวงตาได้ทั่วประเทศทั่วโลกนะครับ ทางผ่านทางช่อง YouTube นะครับ ครับแล้วก็ มีงานบุญสำคัญก็จะประกาศนะครับประกาศบุญไปทาง Facebook นะครับทางแฟนเพจ Facebook แล้วก็มีทั้งทางช่อง YouTube นะครับอย่างไรท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านก็สามารถ ติดตามข่าวได้ทางนั้นนะครับแล้วก็มีโอกาสได้มาร่วมบุญกันนะครับคนละเล็กคนละน้อยนะครับคนละนิดคนละหน่อยต่อเติมเสริมบุญเสริมวาสนาเสริมบารมีนะครับก็สามารถทำกิจของสงฆ์นะครับทำพระเจดีย์องค์ใหญ่ได้สำเร็จนะครับคนละนิดคนละหน่อยส่อเสริมเติมบุญก็สำเร็จลงได้นะครับเหมือนอย่างองค์พระธาตุเจดีย์ขององค์หลวงตานี้นะครับ นะครับ ที่วัดป่าดอยรับงานเหล่านี้นะครับถือว่า เป็นองค์พระธาตุเจดีย์หินอ่อนนะครับทั้งจาก พานกระต่ายบ้านเรานะครับแล้วก็จากพม่านะครับนะครับหินอ่อนที่ที่นำมาใช้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของการออกแบบก็เป็นเอกลักษณ์นะครับแต่ละพื้นที่นะครับเจดีย์ขององค์หลวงตานั้นจะแตกต่างกันไปนะครับแต่สำหรับภาคเหนือของเรามีองค์นี้องค์เดียวนะครับองค์ใหญ่นะครับอยู่ที่วัดป่าดอยรับงาแล้วก็จะเป็นแลนด์มาร์คใหม่นะครับถ้าสร้างเสร็จเมื่อไหร่ที่นี่เป็นแลนด์มาร์คใหม่แน่นอนนะครับเพราะว่า มีจุด ชมวิวนะครับจุดถ่ายรูปนะครับและเป็น เป็นยอดดอยยอดเขานะครับยอดดอยรับงานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นจุดที่สามารถขึ้นไปบนยอดเจดีย์แล้วเห็นถึงเมืองกำแพงนะครับเห็นหลายจุดนะครับเห็นไปถึงไตรตรึงนะครับเห็นเห็นไปหลายๆจุดของเมืองกำแพงเพชรนะครับ เพราะนี่เป็นเป็นจุดสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นท่านที่ เข้ามาเคารพสักการะกราบไหว้และลึกนึกถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่พระธาตุเจดีย์แล้วยังได้ชมเมืองด้วยนะครับตรงนี้จะเป็นจุดแลนด์มาร์คเลยนะครับในอนาคตนะครับ ในอนาคตอันใกล้นี้นะครับถ้าเมื่อสร้างเสร็จเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยเพราะว่าบริเวณนี้จะเป็นจำลองนะครับป่าหิมพานต์นะครับทางด้านหลังเจดีย์จะมี โซนที่เป็นป่าหิมพานต์และยังได้กราบสักการะรอยพระพุทธบาท